สวัสดีครับผมแม่โตโยต้านะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับพามาดูรถนะครับ วันนี้เพจของเราจะเป็นคันนี้เลยนะครับ Yaris รุ่นปรับปรุงโฉมล่าสุดนะครับ 2021 คันที่โชว์อยู่นี้หล่อๆอยู่ตรงนี้นะครับคือรุ่นท็อปสุดนะครับ Yaris สปอร์ตพรีเมียมนะครับ Black Roof หลังคาสีดำแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นสีแดงสวยๆเลยนะครับราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าเขาปรับปรุงอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ออปชันที่เติมเข้ามาเนี่ยใช้งานกันยังไงง่ายๆนะครับคร่าวๆนะครับ ตอนอื่นวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ The Extraction นะครับเป็นร้านที่กาแฟอร่อยมากนะครับอยู่ในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่า ตัวที่ปรับปรุงนะครับของ Yaris รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูเป็นมุมมองบุคคลที่1นะครับจะได้เห็นออปชันตัวรถชัดๆนะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะมีหลักๆเลยนะครับก็คือชิ้นที่1นะครับ จะเป็นชิ้นนี้นะครับ ชุดกระจังหน้านะครับ ตรงเนี้ยเราจะเล่นเป็นสีโทนแบบดำเงานะครับ piano black สวยๆเลย สังเกตว่า ชุดกันชนหน้าเนี่ยพอมีการปรับเปลี่ยนสีกระจังหน้าแล้วเนี่ยมันทำให้รถเนี่ย ดูคมขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับชุด ครอบไฟตัดหมอกนี่ชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ก็มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับใหญ่ขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ย สังเกตว่าตัวเว้าเนี่ย มันจะ เห็นช่องสีแดงเนี่ยชัดขึ้นนะครับ มันทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนชิ้นหน้านะครับกันชนหน้าทั้งหมดนะครับเขาใช้เป็นสี piano black ทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นโทนแบบ ดำเงานะครับเหมือนเป็นโนแป้นสีดำนะครับสวยๆเลย นะครับ ในดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย ชุดไฟหน้านะครับชุดตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ เห็นเป็นบล็อกๆแบบนี้นะครับใช้หลอดเป็น LED นะครับแสงจะออกมาเป็นสีขาวสวยงามนะครับเห็นชัดในยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็โลโก้ถ้าเราสังเกตนิดนึงโลโก้ตรงนี้ จะเป็นโลโก้แบบกระจกแก้วนะครับสวยๆเลยเพราะว่าข้างในเนี่ยจริงๆเขาซ่อนในเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะครับ จะเป็นออปชั่นตัวเตือนก่อนการชนนะครับ PCS นะครับ ในด้านของดีไซน์นะครับด้วยคันนี้นะครับเป็น Black Roof นะครับก็คือหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับสวยๆมีครีบ นี่ครับครีบฉลามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับในชิ้นของ ตัวล้อนะครับล้อก็มีการปรับลายมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น two-tone นะครับ piano black ออกดำเงานะครับตัดกับสี metallic นะครับตัดเงาสีเงิน ตัวนี้ล้อให้มาเป็นขอบ 15 นะครับสเปคยางอยู่ที่ 185 นะครับเปอร์เซ็นต์ความสูงแก้มยาง 60 นะครับขนาด รวมอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง 15 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ กระจกมองข้างก็เล่นเป็นสีดำนี่นะครับดำเงาเหมือนกันเอาว่าภาพรวมนะครับ เล่นสีตัดดำแดงสวยมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของสเกิร์ตข้างนะครับ นี่คันนี้เนี่ยมีสเกิร์ตข้างมาให้จากโรงงานนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มกันแล้ว เห็นไหมครับสเกิร์ตชิ้นสีดำเงาตัวนี้นะครับเป็น piano black เหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายเพิ่มเติม ตัวไฟท้ายตัวนี้เป็น LED นะครับเป็น LED Light Guiding เส้นตรงนะครับ เวลากลางคืนเนี่ยจะสวยแล้วก็ในเรื่องของนี่ครับ ด้านท้ายเรามีสเกิร์ตท้ายให้ด้วย นี่สเกิร์ตท้ายชิ้นนี้นะครับทั้งชิ้นเลย นะครับโดยมี reflector ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสะท้อนแสง ตัดด้วย piano black นะครับ สวยงามนะครับอารมณ์เหมือนรถสปอร์ตนะครับ แล้วก็คือพวกนี้ครับที่เป็นส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับของตัว Yaris รุ่น ปรับปรุง 2021 นี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติมกันนะครับว่า ด้านในนะครับดีไซน์จะสวยงามประมาณไหนนะครับ นี่ให้ดูนิดนึง ตัวนี้เป็น Smart Key Smart Entry นะครับนี่คือ Smart Key นี่คือ Smart Entry นะครับ เราสามารถล็อกรถด้วยการกดที่ตัวรถได้นะครับแล้วปลดล็อกนะครับ ขึ้นรถก็สตาร์ทขับไปได้เลยนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเล่นเป็นโทนดำหมดเลยนะครับ เดินด้ายด้วยสีออกน้ำเงินฟ้าๆเห็นไหมครับนี่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นหุ้มหนัง แต่หนังตัวเนี้ย ปรับเปลี่ยนมานะครับเป็นหนัง soft touch นะครับก็คือเป็นหนังนิ่มนะครับเป็นหนังนุ่ม สัมผัสที่จับเนี่ยจะรู้สึก จับแล้วนุ่มมือขึ้นนะครับแล้วก็มั่นคงมากขึ้น ทีนี้บอกเลยว่า สัมผัสตัวนี้อารมณ์ CHR Altis Corolla Cross เลย ในตัวเบาะนะครับนี่ให้ดูเบาะนิดนึงเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงิน สวยๆเลยนะครับหนังเป็นหนังเจาะรูนะครับมีการระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็พวกคอนโซลก็เล่นสีดำหมดเลยเห็นไหมครับ ข้างบนนะครับ นี่สีดำหมดนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะดูดุดันนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จริงๆรถ รุ่นนี้ออปชั่นเยอะมากๆนะครับ ถ้าที่เราเห็นกันเลยครับตอนนี้ก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ นี่ แอร์ออโต้นะครับมีให้ครบ เล่นเป็น piano black หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่เกียร์นะครับมีตกแต่งหมดเลย ตรงนี้จะดูเป็นสเปรย์หน่อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับตรงเนี้ย พอดีรถคันนี้เป็นรถ test drive นะครับเราก็เลยมีการพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นวิกฤตโควิดเนาะเราก็มีการ พ่นยาฆ่าเชื้อตลอดเวลานะครับ ส่วนตรงนี้นี่กระจก EC Mirror นะครับตัดแสงอัตโนมัติเวลามีรถไฟเปิดไฟสูงตามหลังเรามานะครับเราก็สามารถหรี่ไฟเองได้นะครับไม่แสบตา คือออปชั่นเยอะเยอะมากๆ นี่ push start นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ปุ่มนี้อันนี้คือ LDA นะครับ มีไว้เปิดปิด LDA คือ Lane Departure เลยนะครับ ตัวเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ อันนี้ปุ่มปิด VSC นะครับ แล้วก็ Traction นะครับ Protection Control นะครับ TSC ตัว TRC นะครับโทษที ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวเปิดปิด Pre-Collision System นะครับ หรือ PCS นะครับ เตือนก่อนการชน คันนี้มีเตือนก่อนการชนให้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้มี Auto Start Stop ด้วยนะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมัน เราขับรถมาจอดติดไฟแดงนะครับ รถก็จะมีการดับเครื่องลงนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ เมื่อเราขยับพวงมาลัยนะครับ แตะเบรกถอนเบรกนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนเกียร์รถก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวปล่อยไฟนะครับ USB 2.1 แอมป์นะครับ 2 ช่องไม่ต้องแย่งกันนะครับ ตัวเบาะเนี่ยมี ISOFIX นี่ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ยึดเบาะเด็กได้กรณีที่เรามีเด็กน้อยนะครับ ต้องการใช้คาร์ซีทนะครับ ก็เป็นสมอยึดเด็กได้ ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านท้ายกัน อันนี้เปิดไฟฟ้านะครับ กดเปิดมาเลย นี่นะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ มีตัวแผ่นปิดกั้นสัมภาระชัดเจนนะครับ เราขนอะไรก็จะไม่มีใครเห็นนะครับ ว่าเราขนของอะไรอยู่ในรถนะครับ ป้องกันไม่ให้เขามาทุบเอาของเรานะครับ ส่วนเบาะพับง่าย เดี๋ยวให้ผมดูวิธีการพับเบาะนิดนึง ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับ ตรงนี้เรากดปุ๊บโน้มเบาะมาเลยนะครับ แค่นี้เองวิธีใส่เบาะขึ้นนะครับก็แค่ดันขึ้นเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ที่แจ้งไปแล้วว่ามีเยอะนะครับมากๆ อย่างเช่นถุงลมนะครับ Yaris ATIV ทุกรุ่นเนี่ยจริงๆมีถุงลมนิรภัย7ลูกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งอยู่ไหนบ้างนะครับ ลูกที่1อยู่นี่ครับ ที่พวงมาลัยคนขับนะครับ ลูกที่2นี่อยู่ใต้หัวเข่าคนขับนะครับ ป้องกันเวลาไม่ขาหักหรือว่าหัวเข่าเราไปโดนนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะครับ3อยู่นี่ครับ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ4กับ5จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นเบาะด้านข้างนะครับ ถ้าโดนชนด้านข้างนะครับ4กับ5ส่วน6กับ7นะครับ จะเป็นม่านกระจกออกมากระจกนี้หมดเลยนะครับ สัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ SRS Airbag ตรงนี้นะครับถุงลม7ลูก ระบบเบรก ABS VSC Traction Control โอ้เยอะแยะ มีให้หมด HAC นะครับ ช่วยออกตัวจากทางลาดชันนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกรถก็จะไม่ถอยลงมา เยอะมาก เอาไว้เยอะมากๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง เมื่อกี้ลืมไปเลย ตรงนี้ auto alarm ก็มีนะครับ สัญญาณขโมยมีหมด นี่อีกอย่างหนึ่งสวยมาก ตรงเนี้ย มี2กล้อง จริงๆกล้องเนี่ยกล้องตัวนี้ คือตัว PCS นะครับ เอาไว้จับวัตถุนะครับว่า ไว้ใช้เตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็ตัว Lane Departure เลยนะครับเตือนออกนอกเลน ส่วนกล้องด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอ ซึ่งมีทั้งหน้า และด้านหลังนี่อยู่ที่กระจกข้างหลังตรงโน้นนะครับ เอาไว้บันทึกวิดีโอขณะที่เราขับขี่นะครับ เพื่อความปลอดภัย สุดยอดนะฮะ ราคา 679,000 บาท ออปชั่น ผมว่าโหดนะครับ แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับสำหรับ Yaris รุ่นปรับปรุงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบใจนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทโตโยต้าริสนะครับโชว์รูมใหญ่ยังวัดเจ็ดยอด สวัสดีครับ